การในส่วนของการตรวจทั้ง ATK แล้วก็ RT-PCR ได้เลยนะครับ จุดรับบริการสำหรับคนไข้ที่มี ATK Positive 2 ขีดนะครับหอผู้ป่วยเฉพาะกิจนะครับ ในการดูแลเรามีระบบการดูแลยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวตามเข้าไปเลยครับทุกคน
Okay.
สวัสดีครับ เจอกับ Dr.O GoGuid ไกด์ไลน์สุขภาพสบายๆ สไตล์ Dr.O ถ้าเกิดว่าชอบนะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ในส่วนของช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ เจอกับ Dr.O ได้ทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ทุกคนก็คงจะกลัวในส่วนของการติดเชื้อของเจ้าโอไมครอนหรือว่าโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีการติดเชื้อเกิดขึ้นนะครับ การรักษาในส่วนของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 เรานะครับ ก็จะมีหลาย ๆ รูปแบบนะครับ เรามีทั้งในส่วนของ Home Isolation นะครับ เจอจ่ายจบนะครับ แล้วก็ Hospital นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้Dr.O GoGuid นะครับ จะพาทุกคนไปทัวร์นะครับ ใน process ของ Home Isolation แล้วก็ในส่วนของHospital ของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 นะครับ อยู่ตรงไหนยังไงบ้างนะครับ เราจะไปเจาะลึกกันเลยนะครับ ทุกคนนั้นก็ตามกันมาเลยครับ แล้วเราก็มาถึงจุดแรกนะครับ ของวันนี้จะแนะนำนะครับ ก็คือ สถานที่ในการตรวจ ATK แล้วก็ RT-PCR ในส่วนของโควิด -19 นะครับ ของโรงพยาบาลเราเนี่ยจะอยู่บริเวณที่ ข้างๆกับโรงพยาบาลนะครับ จะเป็นตึกจอดรถนะครับ ซึ่งอยู่ข้างกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 เลยนะครับ ซึ่งในส่วนของพื้นที่จะเป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับ แล้วก็สามารถมาใช้บริการในส่วนของการตรวจทั้ง ATK แล้วก็ RT-PCR ได้เลยนะครับส่วน ATK เองเนี่ยก็ตรวจปั๊บก็สามารถได้รับผลเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ RT-PCR เนี่ยก็จะมีทั้งแบบ 2 ชั่วโมงนะครับ แบบ 1 วันนะครับ ต้องใช้ระยะเวลาในการตรวจเนื่องจากว่าจะเป็นการตรวจพิเศษนะครับ ตรงนี้ก็สามารถมาใช้บริการได้เลยนะครับก็นอกจากนี้ก็จะมีส่วนในส่วนของเคาน์เตอร์นะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์พยาบาล แล้วก็ส่วนการ swab ครับก็จะมีจุดตรงนี้ครับ จุด swab ของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของการ swab นะครับ ตามนี้นะครับทุกคน อันนี้คือจุดแรกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามาปั๊บนะครับ ก็สามารถมาตรงตำแหน่งที่มี ในส่วนของการตรวจได้เลยนะครับ จะอยู่ตึกจอดรถข้างๆโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 เราเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการมาตรวจในส่วนของ RT-PCR แล้วก็ในส่วนของ ATK นะครับ RT-PCR แล้วก็ ATK แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นส่วนที่คนไข้นะครับที่มี ATK ที่ตรวจเองที่บ้านนะครับแล้วขึ้น 2 ขีดนะครับ เราจะมีจุดที่ให้บริการนะครับ ซึ่งเป็นคนละจุดกับตรงนี้นะครับ
Okay.
ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านตรงข้ามกับโรงพยาบาลต้องข้าม ฟากไปของถนนกิ่งแก้วนะครับ เข้าไปที่บริเวณเดี๋ยวเราจะพากันไปดูเลยนะครับ ตามกันมาเลยครับทุกคน ครับสำหรับในส่วนของจุดที่2นะครับที่เราจะมาแนะนำนะครับก็คือในส่วนของจุดรับบริการสำหรับคนไข้ที่มี ATK Positive 2 ขีดนะครับหรือมีติดเชื้อในส่วนของโควิด -19 นั่นเองนะสามารถมารับบริการได้ที่กิ่งแก้ว 42/1 นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นOne Stop Service นะครับซึ่งสามารถให้บริการในส่วนของ ATK 2 ขีดนะครับซึ่งในส่วน ATK 2 ขีดของเรา ATK 2 ขีดของเรานะครับจะสามารถที่จะไปรักษาได้ 2 รูปแบบนะครับก็คือในส่วนของ Home Isolation นะครับแล้วก็ในส่วนของ Hospital นะครับซึ่งก็จะแนะนำว่าในส่วนของ Home Isolation จะต้องเป็น คนไข้ที่อาการค่อนข้างปกติไม่มีโรคประจำตัวนะครับไม่มีเบาหวานความดันไขมันนะครับแล้วก็ไข้ไม่สูงไม่มีการหายใจหอบเหนื่อยนะครับสามารถเลือกไปใช้ในส่วนของ Home Isolation ได้แต่ถ้าเกิดว่าคนไข้มีโรคประจำตัวไม่ว่าเป็นเบาหวานความดันไขมันนะครับแนะนำให้ใช้ในส่วนของ Hospital ของโรงพยาบาลจุฬารัตน์9นะครับสำหรับตอนนี้นะครับโรงพยาบาลจุฬารัตน์9แอร์พอร์ตของเรารับสิทธิประกันสังคมทุกโรงพยาบาลนะครับถ้าเกิดว่าเรามีสิทธิประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลไหนก็ตามนะครับสามารถมาใช้บริการในส่วนของ Hospital แล้วก็ Home Isolation ของโรงพยาบาลจุฬารัตน์9เราได้นะครับส่วนสิทธิ์อื่นๆอาจมีการเปิดรับในอนาคตนะครับยังไงก็ให้รอติดตามต่อไปนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับในส่วนของ คุณพยาบาลนะครับซึ่งดูแลในส่วนของ ATK 2 ขีดนะครับว่าในส่วนของการรับบริการนะครับมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตามกันไปเลยครับทุกคน
Okay.
เดินมา สวัสดีครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ภายในในส่วนของอาคารตรวจในส่วนของ ATK 2 ขีดแล้วนะครับวันนี้มาเจอกับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ให้เราแนะนำในส่วนของถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยแล้วก็
ค่ะ
ATK 2 ขีดเวลามารับบริการที่บริเวณจุด ATK 2 ขีดมีบริการยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะนภัสวรรณชมแก้วธนานิตนะคะ
ครับผม
เป็นพยาบาลประจำศูนย์หนูเรียกว่าเต็นท์รั้วเหลืองนะคะอาจารย์ เป็นเต็นท์โควิด2ขีดนะคะ
ใช่ 2 ขีดนะครับ
2ขีดก็คือคนไข้ที่มีผลโควิดนะคะ คือตรวจมาเองขึ้น2ขีดนะคะ ไม่ว่าจะตรวจมาจากที่ไหนก็ตามนะคะ แล้วก็หรือว่าที่ตรวจ PCR ตรวจแอนติเจนมาจากที่อื่นหรือที่ไหนก็ตามนะคะแล้วมีผลว่าติดแล้วมายื่นให้เรา
ครับ
ปกติของเราค่ะการรักษาเราแบ่งเป็น2อย่างนะคะ ในที่นี้คือ1คือคนไข้ที่ประสงค์จะกักตัวเองที่บ้าน ซึ่งขอเป็นที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไร ไม่ใช่โรคกลุ่มโรคประจำตัวความดันเบาหวานอะไรพวกนี้ไม่เป็นใช่ที่เป็นโรค6-8นะคะตั้งครรภ์อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไม่มีความราคาใช่ โอเค
เราก็คือสามารถดูแลตัวเองที่บ้านได้นะคะ
ใช่
อาจารย์แล้วก็กลุ่มที่2อันนี้เป็นกลุ่มที่มีโรคประจำตัวกลุ่มสูงอายุหรือประสงค์ที่จะนอนโรงแรมนอน hospitel ค่ะอาจารย์เราก็จะแบ่งเป็นนอน
ครับ
hospitel ค่ะ
โอเคแปลว่าเรามีในส่วนของ Home Isolation กับ Hospital นะครับถ้าเกิดเป็น
ใช่ ใช่ค่ะ
Home Isolation ก็จะเป็นในกลุ่มที่อาการปกติไม่มีโรคประจำตัว
ใช่อาการสีเขียวค่ะ
นะครับกลุ่มสีเขียวก็สามารถใช้เป็น Home Isolation ได้โอเคแล้วถ้าเกิดเป็น
Home isolate ใช่ค่ะอาจารย์
Home Isolation นี่เรามีการติดตามหรือว่ารักษายังไงบ้าง
ติดตามของเราจะมีทีมหลังบ้านต่างหากทีมนี้เราจะเรียกว่าทีมหน้าบ้านค่ะอาจารย์ ก็คือคนไข้มาเนี่ยเราจะถามความประสงค์ก่อนเลยว่า
ครับ
ต้องการพักรักษาตัวที่บ้านหรือไปโรงแรมนะคะ
Okay.
ซึ่งถ้าไปโรงแรมเดี๋ยวหนูขออนุญาตนะคะ อาจารย์สักครู่ค่ะ ถ้าไปโรงแรมนะคะอาจารย์อ่ะแจ้งไว้ก่อน อันนี้ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ ถ้าประสงค์ที่จะไปโรงแรม เรามีโรงแรมอยู่ในเครือเราประมาณ10แห่ง นะคะซึ่ง
เดี๋ยวจะพาไปชมเดี๋ยวจะพาไปชมโอเค
ใช่แต่โรงแรมไม่ ของเนี้ยค่ะ เราก็จะได้มาจากโรงแรม คุณจะได้ใบโรงแรมเราจะถามกันแล้วอยากไปที่ไหนใกล้ที่ไหนนะคะ
โอเค
เพราะว่าเรามีทั้งพื้นที่ตรงพงศกรตรงลาดกระบังตรงหลองแท่งอะค่ะอาจารย์แล้วก็ในของกิ่งแก้วเนี่ยเรามีอยู่2แห่งก็คือวิสมายาแล้วก็ดีเวล่านะคะนอกสิศรีนครินทร์ก็มีโฮเทลเส้นบางนาตราดเรามีโอไลออน
ครับ เด วล่าครับ
เส้นตรงซอยหัวเฉียวเรามีไอเชปเตอร์แล้วก็บางบอร์ดตรงเอแบกอะค่ะเรามี2โรงมีพาราโซกับมีตัวโซบูติกแล้วก็มีนูโวซิตี้อยู่ข้างในนู้นเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็
ในเมืองเลยโอเค
ใช่ในเมืองเลยนะคะ
ครับ
อีกที่เหลือพยาบาลไม่แน่ใจ
ใช่เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับจะมีรายละเอียดนะครับเรื่องของ Hospital
ใช่ใช่ใช่ อ๋อมีเอลิแกนที่อยู่หลังเจโมใช
ใช่เดี๋ยวจะพาไปวัน่นี้นะครับจะไปที่อีลิแกนกันนะ
อ๋อค่ะเนี่ยค่ะเราก็จะมีวันให้เข้านะคะในส่วนของผู้สูงอายุหรือว่ามีโรคประจำตัวนะคะ
โอเค ครับ
เราจะ move ใกล้ๆโรงพยาบาลในพื้นที่ใกล้ๆโรงพยาบาลเพื่อจะเกิดอะไรขึ้นเราจะ move เข้าโรงพยาบาลได้ง่ายขึ้นค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะในรายที่สมัครใจจะทำ
และ
Home Isolate ขั้นตอน Home Isolate ของเราก็เริ่มจากลงทะเบียนนะคะ อาจารย์แล้วเราก็จะตรวจ
ลงทะเบียน
ATK ให้ท่านใหม่อีกหนึ่งครั้งเพื่อยืนยันผล
ATK 2
ซึ่งอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเรารับทุกสิทธิประกันสังคมของทุกโรงพยาบาล
โอเค โอเค
ทั้ง Hospital ทั้ง Home Isolation
ครับ
ของเราไม่ว่าท่านจะมีประกันสังคมอยู่โรงพยาบาลไหน เรารับหมด
โอเคมาใช้บริการได้ครับ
นะคะ ใช่แล้วก็ตรวจพอผลยืนยันว่าเป็น positive แต่ถ้าท่านมีผล PCR มาก็เอามายื่นให้เรา
โอเค
นะคะ
แล้ว PCR positive เราต้องตรวจ ATK ให้ไหม
ของเราเอาผลยืนยันแต่ขอไม่เกิน2วันนะคะอาจารย์
โอเค2 วัน
เพราะว่าถ้าเกิดนานกว่านั้นเดี๋ยวเผื่อ
Okay.
หายแล้ว
หายแล้ว ใช่ค่ะ
โอเคเพราะบางคนรอคิวนานโอเคครับ
แล้วก็ ใช่ใช่ค่ะก็คือเอามายื่นให้เราดูด้วยเราก็จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวซ้ำเพราะบางคนเข้าใจว่าโดนแหย่จมูกมากๆเจ็บตัวบอกผมไม่ตรวจได้ไหมเลยบอก
ถูกต้องถูกต้อง อันนี้หมอจมูกคุณแล้วเนี่ย
ขอดู ใช่ขอดูผลที่เป็น
โอเค
หลักฐานที่เป็นน่าเชื่อถือได้นะคะค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วนะคะก็ดำเนินการต่อประเมินร่างกาย เรามีการวัดความดัน วัดค่าออกซิเจน sat วัดสัญญาณชีพนะคะอาจารย์ทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็ซักประวัติเพิ่มเติมเรื่องของโรคประจำตัวเรื่องของอะไรคือประเมินอาการว่าคุณสามารถที่จะกักตัวอยู่บ้านได้
ครับ
มันยอดมาก
โอเค
ใช่ค่ะ แล้วก็ add ไลน์โรงพยาบาล เข้าระบบ
ครับ
Home Isolate ซึ่งของไลน์โรงพยาบาลนะคะ เราจะมีทีมงานอีกทีมหนึ่ง
ทีมหลังบ้าน
ใช่ทีมหลังบ้านที่ชาร์จเป็นตั้งๆในการดูแลตอบคำถามของคุณ
โอเคในการดูแล ครับ
10 วันที่เราจะอยู่ด้วยกัน
10 วันอยู่ด้วยกันโทรหาทุกวันวันละ1ครั้ง
ใช่ค่ะ
โอเคคอเป็นการคอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็คุณก็ต้องถ่ายรูปออกซิเจน sat ถ่ายรูปอะไรส่งให้เราพอประเมินแล้วผ่าน
โอเค
add ไลน์กันเรียบร้อยแล้ว เราจะให้นี่ก่อนยาค่ะ
ยาต้องมียาด้วย
ยาค่ะ ยาเรื่องจำเป็นยา
ต้องได้ นี่ อยากได้ถุงเนี่ยถุงยังชีพเอายาก่อนนะยาก่อนโอเคยานะครับยาเราก็จะมีในส่วนของ
คงได้แต่ต้องได้ยาก่อน ตัวนี้จะเป็นฟ้าทลายโจรค่ะอาจารย์
ฟ้าทะลายโจรนะครับ
ฟ้าทลายโจรแล้วก็เป็น CPM เด็กโตแล้วก็พาราเซตามอลซึ่งเป็นยาตามอาการของกลุ่มโรคโควิดค่ะ
โอเคยาแก้ไอลดน้ำมูกนะครับพาราลดไข้นะครับ
ใช่ใช่ แล้วก็อุปกรณ์สำคัญ2ตัวก็คือตัวประหลอดวัดไข้แบบดิจิตอลแล้วก็เป็นตัวออกซิเจน
ตลอดว่าไข้
sat
10 นิ้วโอเคครับผม
ปลายนิ้วใช่ค่ะ ก่อนออกไปเราก็ต้องให้ใช้งานเป็นก่อน นะคะ test ก่อนว่าเครื่องมือไม่มีปัญหาอะไร อันนี้เป็นถุงที่เราจะให้เป็นแพ็กเกจที่เราจะให้
โอเคนี่ก็เป็นถุงยาแพ็กเกจบวกกับฟอร์มประหลอดว่าแล้วก็ตัวออกซิเจน
ใช่ ใช่
sat
ใช่ซึ่งเราคุณจะต้องถ่ายให้เราเพื่อติดตามดูว่าค่าวันนี้ไข้มีไข้หรือเปล่าออกซิเจน sat เท่าไหร่ถ้าเกิดค่าผิดปกติอะค่ะเดี๋ยวทางเราทีมหลังบ้านก็จะประสานงานในการส่งต่อเพราะเราจะมีคนไข้หลายรายใช่ที่บางทีอยู่ที่บ้านแล้วอาการทรุดลง
เสียบนิ้วมาโอเค เข้ามาสู่ ครับ
เราก็จะ move เข้า hospital หรือ move เข้าโรงพยาบาลค่ะอาจารย์
โอเค
ค่ะ
ต่อไป
แล้วก็สิ่งสำคัญเนื่องจากคุณต้องกักตัว
ไม่ออกมาจากบ้านต้องอยู่ในบ้านเพราะฉะนั้นอาหารการกินมีความสำคัญ
ไม่เอาไปจากบ้านค่ะ ใช่
ก็จะเป็นถุงยางชีพนะครับ
ถุงยางชีพนะคะถุงใหญ่ๆใบนี้ให้เลย
ก็จะมีโจ๊ก
มีโจ๊กค่ะแล้วก็มีอันนี้จะเป็นพวกน้ำขิงอะค่ะพร้อมชงแล้วก็จะเป็นอาหารที่เป็นอาหารสำเร็จรูปอะค่ะที่สามารถอุ่นถ้าใครจะอุ่นก็ได้แต่จะเป็นอาหารสำเร็จรูปเลยคือคุณไม่ต้องไปทำนะคะแล้วก็โอวัลตินสะดวกค่ะอาจารย์แล้วก็มีเผื่อบางคนอยากมีขนมปังเป็นขนมอะค่ะอาจารย์
ครับ ก็สะดวกนะสะดวก โอเค โอเค
จ้ะมาม่าให้ด้วยจะเป็นมาม่าแบบเกรดพรีเมียม
โอเคครับก็จะได้ 1ถุงยางชีพบวกกับยานะครับแล้วก็
ค่ะ ใช่แล้วก็อันนี้ก็จะมี
มีการสอบถามในส่วนของอาการนะครับทุกวันนะครับวันละ1ครั้งโดยผ่านในส่วนของวิดีโอคอลนะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เป็น ค่ะแพ็กเกจพวกอาหารกระป๋อง
โหนี่มีอาหารกระป๋องด้วย
ใช่ค่ะมีนมมีน้ำผลไม้นะคะ
มีหลายถุงอ่ะโอเคมีสองแพ็คมี2แพ็ค
หลังจากนั้นนะคะก็คือคนไข้ก็จะเป็นทีมหลังบ้านในการดูแล
ครับ
นะคะแล้วก็เราจะส่งต่อประสานงานทีมหลังบ้านแล้วพอครบ10 วันแล้วก็มารับไปรับแพทย์กลับเข้าทำงานได้ตรงหน้าโรงพยาบาลเลยหายเรียบร้อยแล้วจ้ะ
โอเค ขอบคุณมากครับงั้นก็เดี๋ยวในส่วนของตรงจุดนี้
ค่ะ hospital ใช่ไหมต่อไป
ใช่เดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชม hospitel นะครับวันนี้เราเลือกในส่วนของ
เอเลแกนใช่หลังเจโม
Elegant ใช่ครับ เอาไปหลังเจโมอ้าวใช่ครับเดี๋ยวจะไปผ่านหลังเจโม
ใช่ค่ะ อาหารอร่อยขอบอกเลยโรงแรมนี้อาหารอร่อยมากห้องดีห้องใหญ่ <laughs> ไปนอนมาแล้ว
คุณไม่ใช่เอาไปนอนมาแล้ว
ใช่หนูนอนเอเลแกน
ไปใช้บริการมาแล้ว
ใช่ไปนอนมาแล้ว
โอเคครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีคร
ค่ะ ค่ะสวัสัดีค่ะ
บ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไป Elegant กันเลยนะครับเป็น hospitel ในโรงพยาบาลจุฬารัตน์
ค่ะ
9นะไปกันครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม Elegant นะครับเป็น hospitel ของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9ของเรานะครับเราจะมาเยี่ยมชมนะครับในส่วนของ โรงแรมนะครับซึ่งเรานำมาใช้เป็นเขาเรียกว่าเป็นหอผู้ป่วยเฉพาะกิจนะครับหรือว่า hospitel นั่นเองนะครับว่าในการดูแลเรามีระบบการดูแลยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตามเข้าไปเลยครับทุกคน
Okay.
ตามเข้ามาเราก็จะเข้าไปนะครับก็ในส่วนของโรงแรม Elegant นะครับก็จะมีในส่วนของการให้บริการเป็นหอผู้ป่วยนะครับ พิเศษนะครับซึ่งในส่วนของการดูแลของ ที่นี่นะครับเราก็จะมีในส่วนของทีมงานนะครับในการดูแลว่าจะเป็นพอเรามาถึงปั๊บตอนแรกนะครับเราก็จะมีจุดตรวจนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการวัดความดัน นะครับแล้วก็ลงทะเบียนนะครับเราจะมีในส่วนของ สแกนนะครับ QR code แล้วก็ลงทะเบียนเข้าระบบนะครับ แล้วก็จะมีการ แนะนำในส่วนของ การเข้าพักในโรงแรมนะครับ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นในแต่ละห้องนะครับ ซึ่งการดูแลในโรงแรมของเราเนี่ยจะกินเวลา 10 วันนะครับในการอยู่ที่ Hospital นะครับ ซึ่งในส่วนของการดูแลอย่างแรกคือ เราก็จะมีการตรวจในส่วนของเอ็กซเรย์นะครับ ซึ่งการเอ็กซเรย์ของเราเนี่ยก็จะมาเป็นรอบๆนะครับก็จะมีรถ mobile นะครับมาเอ็กซเรย์นะครับ ในวันแรกที่เข้ามานะครับ ก็จะ มามีการเอ็กซเรย์ก่อนนะครับ จากนั้นก็จะมีการดูแลในส่วนของ10 วันต่อเนื่องนะครับ เมื่อหายดีปั๊บเราก็จะ ออกจาก Hospital นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็ยังไงเรามาในส่วนของโรงแรมเอลิแกนกันแล้วนะครับ Hospital โรงพยาบาลจุฬารัตน์9เดี๋ยวเราไป ชมในส่วนของห้องพักกันดีกว่านะครับ ว่าในส่วนของห้องพักตอนนี้เป็นห้องพักที่ clean สะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าถ้าเกิดว่าเรามาใช้บริการในส่วนของ Hospital เนี่ยห้องพักเป็นยังไงบ้างนะครับไปกันเลยทุกคนครับผม ทำกันไปนะครับ ปึ๊บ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 ต้องมาตรงนี้ใช่ไหมเรามาถึงห้องพักเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยนะครับ โอเคเนี่ยครับนี่ก็เป็นในส่วนของห้องพักนะครับของ
Okay.
โรงแรมเอลิแกนนะครับเป็น Hospital ที่โรงแรมจุฬารัตน์9เราดูแลนะครับ ก็จะมีเตียงนอนนะครับเป็น2เตียงนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องอยู่กัน2คนนะครับจากนั้นก็จะมีในส่วนของเครื่องอำนวยความสะดวกนะครับ ก็จะมีทีวีนะครับ มีทิชชู่ มีรีโมททีวีมีน้ำนะครับ มีน้ำบริการนะครับจากนั้นก็จะมีในส่วนของห้องน้ำนะครับสังเกตว่าห้องน้ำค่อนข้างกว้างนะครับ ในส่วนของห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่มีความกว้างขวางสะดวกสบายนะครับ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ ก็ใช้ร่วมกันนะครับ ตรงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับพรีเมียมจริงๆนะครับ ในส่วนของโรงแรมเอลิแกนเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้มั่นใจในส่วนของความสะอาดได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับตามนี้นะครับทุกคน ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการไปเยี่ยมชมในส่วนของห้องพักนะครับของโรงแรมเอลิแกนแต่ว่านะครับทุกคนในส่วนของ Hospital ที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์9รับดูแลนะครับไม่ได้มีเฉพาะในส่วนของเอลิแกนนะครับเรายังมีโรงแรมวิสมายา โรงแรมเดเวล่า โรงแรมพงศกรบูติก โรงแรมโอไลออน โรงแรมพาราโซเพลส โรงแรมไอชาร์เตอร์ โรงแรมโซบูติกส์ โรงแรมนูโว จะสังเกตว่าเรามีในส่วนของการให้บริการโรงแรม Hospital นะครับค่อนข้างหลายโรงแรมนะครับเพราะฉะนั้นก็จะครอบคลุมในส่วนของโซนฝั่งสมุทรปราการนะครับเป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Novo City นะครับ Novo นะครับซึ่งจะอยู่ในโซนของ ในตัวเมืองนะครับก็เข้าไปตรงสามเสนเลยนะครับตรงนั้นเพราะฉะนั้นก็จะครอบคลุมในส่วนของหลักๆก็จะเป็นโซนของสมุทรปราการนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะดูว่าเราใกล้ตรงไหนสามารถพักที่ตรงนั้นได้นะครับแล้วก็
Okay.
ในส่วนของการดูแล Hospital ของเราก็จะมีทีมงานคุณพยาบาลดูแลด้วยร่วมด้วยแล้วก็อยู่ประมาณ10วันในส่วนของการพักที่โรงแรมนะครับ รับในส่วนของประกันสังคมทุกประกันสังคมนะครับสามารถมาใช้บริการ Hospital ได้นะครับ ก่อนจะจบในคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าชอบในส่วนของคลิป Dr.O GoGuid สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในไอคอนด้านล่างนะครับแล้วก็เจอกับ Dr.O ได้ในทุกๆสัปดาห์นะครับวันอาทิตย์นะครับเราก็จะมีเรื่องราวดีๆนะครับมาพูดคุยกันนะครับสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ สามารถติดตามได้ทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook โรงพยาบาลจุฬารัตน์9นะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้ากับ Dr.O GoGuid ไกด์ไลน์สุขภาพสบายๆสไตล์ Dr.O นะครับเจอกันนะครับทุกคนสวัสดีครับ